อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการใหม่ของเราชื่อว่ารายการ ช่างเถอะ DIY เป็นรายการที่จะซ่อมสิ่งของเครื่องใช้แบบ DIY โดย ผู้ที่ไม่ได้มีความรู้ด้านช่างนะครับ อาศัยครูพักรักจำเอานะ แล้วก็มาลองทำกันดูเองว่าจะทำได้ไหม เพื่อเป็นการ challenge ตัวเอง เป็นการประหยัดงบประมาณในการจ้างช่างด้วยการลองทำด้วยตัวเองดู และงานแรกที่จะลองทำดูคือการเปลี่ยนแบตแท็บเล็ต iPad เนื่องจากแบตบวม แบตบวมจนดันจออ้าออกมาเลย ตามที่เห็นอยู่ในตอนนี้เลย และได้ทำการสั่งแบตเตอรี่จากแอปส้มมาในราคา สามร้อย กว่าบาท เป็นแบต โอ อี เอ็ม แบบมีประกันร้านให้ สิ่งที่ได้มาก็จะมีแบตเตอรี่และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนแบต จำพวกไขควงและพลาสติกที่ใช้ในการแกะจอ และกาวที่ใช้ในการติดจอให้เหมือนเดิม ขั้นแรกให้นำพลาสติกสามเหลี่ยมออกมา และใช้ในการแซะกาวขอบจอออก รอบๆเครื่องจนทั่วทุกมุม ไม่ต้องใส่เข้าไปลึกมาก ประมาณ สาม มิล ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวจะไปโดนสายแพขาด ถ้าขาดขึ้นมางานเข้าแน่นอน เมื่อครบทุกด้านแล้ว ให้ทำการยกหน้าจอขึ้นมา ค่อยๆยกนะ มันจะติดสายแพระหว่างหน้าจอกับเมนบอร์ดอยู่ หน้าตาสายแพจะเป็นแบบนี้ จะมีฝาครอบและมีน็อตยึดอยู่สามตัว ให้ใช้ไขควงที่แถมมาในชุด ขันน็อตออกจนครบ และแกะฝาครอบออก เก็บน็อตทั้งสามตัวไว้ให้ดี เพราะมีขนาดเล็กมาก ระวังจะหาย เสร็จแล้วให้ทำการยกสายแพที่ติดกับเมนบอร์ดอยู่ออก จะมีทั้งหมดสามจุด ยกออกได้เลย ไม่ต้องใช้แรงมาก สะกิดก็ออกแล้ว เมื่อเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ ให้ทำการยกหน้าจอออกได้ อาจจะมีกาวติดอยู่ ค่อยๆแซะออกและยกอย่างระวัง และให้ทำการไขน็อตหนึ่งตัวที่ยึดแบตเตอรี่อยู่ออก จากนั้นให้นำพลาสติกสามเหลี่ยมที่แถมมาให้ ค่อยๆแซะกาวที่ติดแบตเตอรี่ออก อย่างเบามือ กาวอาจจะเหนียวหน่อย แซะไปรอบๆ จนกว่าจะหลุดออก เมื่อแบตเตอรี่หลุดออกมาแล้ว ให้ทำการยกแบตเตอรี่ออก ด้วยการยกเมนบอร์ดขึ้นเล็กน้อย มันจะมีเงี่ยงสำหรับยึดแบตเตอรี่กับเมนบอร์ดอยู่ นี่คือสภาพแบตเก่าก่อนจะเปลี่ยนตัวใหม่ บวมเปล่งเชียว ฝืนใช้ไปกลัวจะระเบิดคามือ จากนั้นให้นำแบตใหม่ออกมา ลอกพลาสติกออก ด้านหลังจะมีเทปกาวไว้ให้แล้ว สามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องแปะเทปเพิ่ม วิธีใส่ก็ทำเหมือนกับตอนถอดออก โดยการยกบอร์ดขึ้นเล็กน้อย ให้นำหน้าคอนแทคของแบตไปไว้ใต้เมนบอร์ดที่ตำแหน่งเดิม เมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเอานิ้วรูดบริเวณที่เป็นแถบกาว เพื่อให้กาวติดแน่น จากนั้นให้ทำการขันน็อตยึดขั้วแบตจำนวนหนึ่งตัว และนำจอมาต่อเข้าที่เดิม โดยการต่อสายแพรตามลำดับ เริ่มจากสองขั้วก่อน และตามด้วยหนึ่ง จากนั้นจึงขันน็อตสามตัวปิดฝาให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้ลองปิดจอลงมา โดยยังไม่ต้องทากาว และลองเปิดเครื่องดูว่าหน้าจอติดเป็นปกติหรือไม่ เมื่อเห็นว่าหน้าจอปกติดีแล้ว ให้ทำการยกจอขึ้น แล้วทากาวได้เลย โดยกาวที่ใช้ก็คือกาวที่แถมมากับเซตแบตเตอรี่รุ่น บี เจ็ดพัน ไล่บีบกาวตามแนวขอบจอจำนวนเล็กน้อยให้ครบรอบ แล้วจึงปิดจอลงมากดขอบขอบเพื่อให้กาวติดแน่น กาวส่วนเกินที่ล้นออกมาไม่ต้องกังวล รอให้แห้งแล้วค่อยเช็ดออก เป็นอันเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPad Air สอง ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีครับ